สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาสุ่มไอชุดแมวนะฮะชุดแมวเหมียว ชุด Cat Squad นะฮะแต่ว่าแต่ว่าวันนี้ก็มีกล่องใหม่มาอีกแล้วนะ Celebration Supply มาด้วยนะซึ่ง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 มันดูน่าสนใจตรง ชุดกับมินินะฮะมินิมันดูน่าสนใจดีนะถ้าเกิดมาดูจริงๆนะดูดิ มินิเป็นปืนที่ดูค่อนข้างที่จะสวยเลยนะสวยเลยทีเดียวแหละแต่ผมสนใจทางด้านของชุดมากกว่านะฮะเพราะผมอยากลองดูว่ามันดูน่าใส่สักแค่ไหนเชียวและเนื่องจากว่ามันเป็นของม่วงด้วยนะฮะมันก็น่าจะออกง่ายนะน่าจะนะตามสถิตินะฮะก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มทางด้านของกล่องนี้กันก่อนเลยละกันเพราะกล่องพวกนี้นานๆทีมันจะมานะฮะ ก็ เอาทีละสามสิบแล้วกันทีละสามสิบก็ทีละห้าร้อยยี่สิบ ยู ซี นะฮะ รอบแรกรอบแรกรอบแรกดูซิว่าจะได้เลยไหมโอเคน่าจะไม่ อ่าแล้วรอบที่สองอ่ะ สามสิบกล่องเลยนะเฮ้ยสามสิบกล่องเลยนะเฮ้ยคุณ คุณ โอ้ โหออกยากเหมือนกันนะเนี่ย เล่นตัวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคได้หมวกแล้วนะฮะได้หมวกแล้วนะอ่า อันนี้รอบที่เท่าไหร่วะรอบที่สี่แล้วนะ สองพัน ยู ซี แล้วไหมโอเค โอเค สองพัน ยู ซี แล้ว อ่าโอเคอันนี้นะอันนี้น่าสนใจอันนี้สวยอันนี้สวยแต่จากใจนะฮะจากใจอยากได้ชุดนะอยากได้ชุดแต่ อ่ามาสุ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันขอขอมาสุ่มตรงนี้ก่อนดีกว่ากลัวว่างบจะไม่พอนะ <laughs> กลัวว่างบจะไม่พอ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะฮะว่าผมแค่อยากจะสะสมให้ครบหกร้อยเหรียญเป็นชุดแดงก็พอแหละชุดแดงชุดแดงแหละนะหากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย ก็ ขออะไรมากไม่ได้นอกจากเหรียญเยอะๆหรือออกชุดแดงเลยก็ได้นะเพราะผมเห็นหลายคอมเมนต์แล้วที่บอกว่าปี้ปี้ปี้ผมสุ่มชอบปี้แต่แบบ ผมออกของแดงแต่พี่ไม่ออกใช่ครับผมไม่ออกครับใช่ใช่ใช่ผมเห็นฮะผมรู้ฮะผมเป็นคนสุ่มเองผมรู้แหละว่ามันไม่ออก <laughs> ไม่ต้องซับเติมกันเกินได้ ใช่ไหม <sighs> ชิ้นประสบ skip ประสบกว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ อย่างน้อยถ้าจะไม่ออกก็ขอแบบอะไรที่ยังไม่มี หรือเหรียญสักสิบอันก็ได้จริงๆนะ จะไม่ว่ากันเลยแบบขอแบบเหรียญเยอะๆ หรือของที่ยังไม่มี แต่เหมือนจะไม่ <sighs> เก็บ เอออันนี้ยังพอคุยกันได้ยังพอคุยกันได้ ขาดอีกประมาณนะฮะโดยประมาณแปดสิบเหรียญนะ โดยประมาณแปดสิบเหรียญ โอ้โห สามร้อยรอบจะไม่มีชุดแดงจริงเหรอวะ แล้วเมื่อไหร่จะได้ฉายาสายแดงอันใหม่วะเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดผมยังดวงซวยอยู่อย่างนี้นะจริงๆนะ ชาติหน้าผมก็ไม่ได้ชุดแดงหรอกจริงๆเนี่ยดูดิ เหรียญสี่เหรียญโอ้โห ฆ่าผมเถอะ อย่างน้อยก็เอาชุดแดงมาก็ได้ ช่วยปลอบใจผมทีเถอะ นะ หรือกระเป๋าก็ได้ก็ยังดี กระเป๋ายังไม่มีเลยเนี่ย อ๋ออันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยหมวกกันน็อกเนี่ย โอ้ เอ่อ ก็ ของดีกว่านี้หน่อยได้ไหม ไม่หรอ ผมทำอะไรผิดฮะทำไมผมต้องดวงซวยอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ยผมไปทำอะไรผิด ผมไปทำอะไรให้ใคร ฮะ ผมไปทำอะไรให้ใคร ทำไมต้องทำอะไรอย่างนี้กับผมด้วย ผมจะร้องไห้แล้วนะ เศร้าอ่ะสมมติอีกประมาณสี่รอบอีกสี่รอบเท่านั้นนะฟังอยู่ไหม pubg อีกสี่รอบเท่านั้นนะขอให้ถึงหกร้อยเหรียญด้วยเถอะ <laughs> ตอนนี้ผมไม่หวังชุดแดงแล้วเอาจริงๆคือ มาขนาดนี้แล้วมันไม่ได้อะ คือแบบ <sighs> ผมท้อแท้ท้อแท้ ท้อแท้แล้วนะจริงๆ โอ้โหขยะสดอีกสามรอบอีกสามรอบรอบละสิบกว่าเหรียญอะ รอบละสิบกว่าเหรียญ อันที่สี่ เอ๊ เจ็ดโอเคโอเคสิบแล้วโอเคโอเค สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้าโอเคนะโอเคสิบหก เออสิบเก้าเหรียญโอเคนะ เออต้องอย่างเงี้ยเออขอขออีกสักรอบได้ไหม นะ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 ผมจะได้เอาไปสุ่มอีกกล่องเมื่อกี้อีกสักรอบเอออ่าไม่ได้ว่ะเมื่อกี้ผมเห็นเหรียญละ มันขึ้นว่าเก้าเอ็ด ชิดปัดศพฆ่าแม่งเลยแล้วกันโอ้โหเนี่ยเพื่อนๆดูตำแหน่งของเหรียญได้เลยนะฮะถ้าเกิดผมกดเริ่มปุ๊บอะมันจะขึ้นมาทันทีเลยว่าผมได้เหรียญกี่เหรียญนะฮะ ดูให้ดีนะ หนึ่งสองสาม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ อย่าบอกนะได้คูณสิบสองรอบนะ อ่าอันนี้ได้คูณสิบ แล้วก็ อ๋อหรือว่าคูณสามรัวๆแน่ๆเลย อ่า ใช่จริงด้วย โอ้โหแล้วมาเกิดขึ้นตอนรอบสุดท้ายแล้วผมจะเอาอะไรไปสุ่มกล่องเมื่อกี้โอ้โหเนี่ยขนาดจะ ไม่มีคำพูดจริงๆเลยไม่มี ไม่รู้จะหัดสรรหาคำอะไรมาด่ากับดวงตัวเองจริงๆเลยแม่งเอ้ยเลือกท่าดีกว่าว่าจะเอาท่าของชุดไหนดีอันเนี้ยน่ารักอันเนี้ยน่ารักเออ ไม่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 ได้อยากดูไม่อยากจะดูมาไปเยอะแล้วเดี๋ยวไปเยอะ อันนี้ก็เอออันนี้โอเคโอเค ท่านี้ก็เออ ก็น่ารักดีนะ จะเอาท่าไหนดีระหว่างชุดเขียวกับชุดชมพู มุ้งมิ้งอ่ะเอาเขียวแล้วกันเอาเขียวแล้วกันโถ่ย <laughs> แม่งเอ้ยชีวิตปัดซบ ได้อีกชุดหนึ่งแล้วสินะเป็นชุดที่ยากลำบากมากเลยแล้วก็เผื่อกลับมาสุ่มด้วยแหละแบบเผื่อแบบสุ่มทีละครั้งแบบวันหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วได้ชุดชมพูมาก็โอเคแหละแต่ชีวิตก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดวงก็ยังเน่าๆอยู่มา หมดเนื้อหมดตัวเอาไปให้หมดเลยได้กี่อันเนี่ยอ๋ออ๋อโอเคได้แค่ห้าอัน <laughs> ตังค์หมดแล้วสินะหนึ่งสองสาม เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเกลี้ยงเหลือหนึ่ง ยู ซี ฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมใช้จนถึงเหลือหนึ่ง ยู ซี นี่มันน้อยมากเลยเนี่ยเป็นประวัติการเลยเนี่ย แต่ถามว่าหัวน่ารักไหมหัวน่าเออ สรุปผมมีหัวทุกอันยกเว้นหัวเขียวเหรอ ว้า ดีจังเลยนะแต่ชุดนี้ก็ถือว่าดูไม่แย่นะครับแต่ก็ก็คงไม่ได้ใช้เอาจริงๆนะถามว่าตอนนี้ผมสะสมไปเพื่ออะไรก็สะสมไปเพื่อที่จะเอาโอ้ชุดนี้ก็เอ๊ะเฉยๆ เอาอะไรนะผมพูดถึงนั่นแหละเพื่อที่จะเอาฉายาสายแดงกันใหม่นะแต่เหมือนโชคก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าข้างผมสักเท่าไหร่นะก็ยังไม่ยอมออกมาง่ายๆอยู่ดีนะยังเล่นตัวอยู่เยอะเลยแหละเอาจริงๆแต่พูดถึงมินินะฮะบอกเลยว่ามินิก็เป็นปืนที่สวยมากๆนะผมชอบชอบชอบแต่เสียดายตอนที่ผมมีปืนอัปเกรดแล้วแหละแล้วถามว่าผมสุ่มมาทำไมเหรอ สะสมอะ จริงๆผมไม่ได้เล็งปืนมินิด้วยซ้ำนะผมเล็งไปทางด้านของชุดเพราะผมชอบสะสมชุดมากกว่าเผื่อเอาไปเกียนคนอื่นหรือเอาไปใช้นะแต่นั่นแหละมันไม่ได้อะมันมันไม่ได้ ดวงของผมมันไม่มีอะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆ คนไม่มีดวงก็อยู่อย่างคนไม่มีดวงนะฮะไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรหรือสุ่มอะไรหรือทำอะไรก็ไม่มีดวงอยู่ดีได้แต่ซึมเศร้าแล้วก็ทำใจ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้